สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีประจำภาคเรียนที่ 2 นะคะ มาพบกับคุณครูจอมอีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งในภาคเรียนที่ 2 หรือว่าเทอม 2 นี้นะคะ นักเรียนได้หนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะมี 2 เล่มก็คือหนังสือเรียนที่เราได้ไปตั้งแต่เทอมที่ 1 แล้ว แล้วทีนี้ก่อนปิดเทอมคุณครูได้แจกเป็นหนังสือเล่มแบบฝึกหัดไปอีกเล่มหนึ่งดังนั้นในวิชาภาษาอังกฤษเราจะใช้หนังสือ 2 เล่มนะคะ ก็คือหนังสือเรียน 1 เล่ม แล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดอีก 1 เล่ม ซึ่งในเทอม 2 นี้เราจะมาเริ่มเรียนตั้งแต่บทที่ 5 บทที่ 5 ก็คือเรื่อง everyday everyday คำนี้แปลว่าทุกๆวัน everyday ทุกๆวันก็คือใช้พูดถึง daily routine คำนี้อ่านว่า daily routine แปลว่ากิจวัตรประจำวัน กิจวัตรก็คือกิจกรรมนั่นแหละ กิจวัตรประจำวันคือกิจกรรมที่เรามักจะทำเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอทำทุกวันเขาเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่า daily routine ดังนั้นในบทที่ 5 นี้นะคะ เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมที่เรามักจะทำเป็นประจำทุกๆวันนั่นเองทีนี้มาดูว่ามันมีคำศัพท์อะไรบ้างคำแรกถ้านักเรียนดูจากรูปภาพแล้ว กิจกรรมแรกที่มักจะเกิดขึ้นในแต่ละวันก็คืออะไรเอ่ย Wake up คำนี้อ่านว่า wake up หรือถ้าอ่านเร็วๆมันจะออกเสียงว่า wake up wake up แปลว่าตื่นนอน สิ่งนี้เราต้องทำทุกวันไหมลูก ต้องทำทุกวันใช่ไหม ถ้าใครหลับแล้วไม่ตื่นคือแปลว่ายังไง ตาย ดังนั้นเราต้องตื่นนอนทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ การตื่นนอนก็คือสิ่งที่เราทำทุกวัน เพราะฉะนั้นตื่นนอนภาษาอังกฤษใช้คำว่า wake up wake up แปลว่าตื่นนอนนะคะต่อมาเราทำอะไรต่อ ถ้าดูจากในรูปภาพคือเขากำลังล้างหน้า ล้างหน้าภาษาอังกฤษคือ wash my face wash คำนี้แปลว่าล้าง my face face แปลว่าใบหน้าwash my face ก็คือล้างหน้านั่นเองตื่นนอนแล้วก็มาล้างหน้า ถัดจากล้างหน้าคือทำอะไรคะถ้าดูจากในรูปภาพก็คือการแปรงฟัน แปรงฟันภาษาอังกฤษอ่านว่า brush my teeth brush my teeth แปลว่าแปรงฟันต่อมาแปรงฟันแล้วมา รับประทานอาหารในตอนเช้า ถ้ารับประทานอาหารเช้าเนี่ยเขาใช้คำว่า have breakfast have breakfast breakfast แปลว่าอาหารเช้านะคะ ส่วนคำว่า have คำนี้แปลว่ากิน ในที่นี้คือแปลว่ากินหรือรับประทานนั่นแหละ have breakfast แปลว่ารับประทานอาหารเช้า ต่อมาพอเราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อ ถ้าเป็นช่วงที่เปิดเทอมเป็นปกติเราก็จะ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนภาษาอังกฤษคือ go to school go to school school คำนี้แปลว่าโรงเรียนใช่ไหมคะ go ก็คือแปลว่าไปเนาะ go to school แปลว่าไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนปุ๊บเราเรียนหนังสือเราทำกิจกรรมต่างๆเสร็จปุ๊บเราเรียนเสร็จแล้วตอนเย็นเราทำยังไง เรียนเสร็จแล้วเราก็ กลับบ้าน กลับบ้านภาษาอังกฤษใช้คำว่า come back home come back home แปลว่ากลับบ้าน คำนี้อ่านว่า come come คือแปลว่ามานะคะ ส่วนคำว่า back คือ หลังหรือว่ากลับ กลับ กลับมาก็คือ กลับมาที่บ้านนั่นแหละ come back home คือแปลว่ากลับบ้านหรือว่ากลับมาที่บ้าน home แปลว่าบ้านนะคะ come back home จึงแปลว่ากลับบ้าน ไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้าน พอกลับบ้านมาปุ๊บ เราก็ทำ กิจกรรมคล้ายๆกับตอนเช้าเนาะ กลับบ้านมาเราก็อาจจะ ทำการบ้าน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเหมือนช่วงเช้าใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็รับประทานอาหารเย็น แล้วพอรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ go to sleep go to sleep แปลว่าเข้านอน sleep คำนี้อ่านว่า sleep แปลว่านอนนะคะ go to sleep ก็คือเข้านอนหรือว่าไปนอนนั่นเอง พอเรานอนเสร็จแล้วปุ๊บ ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้เราทำยังไงอีก เราก็ตื่นนอนอีก เห็นไหมคะ มันจะเป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกวันพอเข้านอนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นนอน ตื่นนอนแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันไปโรงเรียน เราทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน จนเรียกว่าเป็นกิจวัตรหรือ daily routine นั่นเอง นักเรียนคะ ถ้านักเรียนยังจำคำศัพท์ไม่ได้ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดู หลายๆรอบก็ได้นะคะ เพื่อให้จำคำศัพท์ได้เนาะ มีทั้งหมด 7 คำนะคะสำหรับในเรื่องนี้ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็คือ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกให้นักเรียนนะคะ คัด คำศัพท์ในเรื่อง daily routine หรือว่ากิจวัตรประจำวันที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ ลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนเดิม ซึ่งคุณครู list มาให้แล้วว่ามันมีทั้งหมด 7 คำใช่ไหมคะ มีคำว่า wake up ตื่นนอน wash my face ล้างหน้า brush my teeth แปรงฟัน have breakfast รับประทานอาหารเช้า go to school ไปโรงเรียน come back home กลับบ้าน และ go to sleep เข้านอน มีทั้งหมด 7 คำ ให้นักเรียนจดคำศัพท์ทั้ง 7 คำนี้ลงในสมุดนะคะ เหมือนเดิมเลย พอจดเสร็จแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเทอมที่แล้วเลย ทีนี้พอเราเขียนคำศัพท์ลงในสมุดเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนก็คือเล่มใหญ่เล่มที่เราได้ไปตั้งแต่เทอมหนึ่ง อันนั้นเรียกว่าหนังสือเรียน ส่วนหนังสือที่เราเพิ่งได้เพิ่มไปเรียกว่าหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนก่อน เปิดไปที่หน้า 83 นักเรียนก็จะเจอแบบนี้ ในหน้านี้ง่ายมากๆเลย ให้นักเรียนดูรูปภาพว่าเขาทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ให้เอาคำศัพท์มาเติม คำศัพท์ก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนจดไปเมื่อสักครู่นี้แหละ ให้เอามาเติมให้ตรงกับรูปภาพ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 เขาบอกว่า I wake up wake up แปลว่าตื่นนอนใช่ไหมคะ เห็นไหม ในรูปภาพมันก็คือตื่นนอนใช่ไหม พอรูปที่ 2 อันนี้เขาทำอะไร ล้างหน้าใช่ไหมคะ คำไหนที่แปลว่าล้างหน้า หนูก็เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั้นมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้คือแบบฝึกหัดในหน้า 83 ต่อมาทีนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 96 ซึ่งก็คือหน้า นี้ จริงๆแล้วในหนังสือเรียนมันจะว่างไว้นะคะ ว่างไว้หมดเลย เป็นหน้าว่างๆ ซึ่งแบบฝึกหัดในหน้า 96 นี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกวาดภาพระบายสี วาดภาพแล้วก็ระบายสีนะ กิจกรรมที่นักเรียนมักจะทำเป็นประจำทุกวันมา1อย่าง เลือกมา1อย่างได้เลย แล้วก็ พอวาดรูประบายสีเสร็จแล้วก็เขียนใต้รูปภาพว่ากิจกรรมที่นักเรียนวาดนั้นคืออะไร และนักเรียนมักจะทำกิจกรรมนี้ประมาณกี่โมง ตัวอย่างในนี้นะคะคุณครูให้มาเป็นรูปภาพแบบนี้ รูปภาพในตัวอย่างนี้ก็คือเขากำลังตื่นนอนใช่ไหมคะ ดังนั้นข้างล่างตรงนี้คำไหนที่แปลว่าตื่นนอน ก็คือคำว่า wake up ดังนั้นคุณครูจึงเขียนคำว่า wake up ลงในช่องว่างตรงนี้และเรามักจะตื่นนอนกี่โมง อันนี้ในตัวอย่างนะคะ เขาตื่นนอน กี่โมงเอ่ย 6 โมง เราก็เขียนเป็นเลข 6 ได้เลย นักเรียนทำสิ่งนั้นตอนกี่โมงก็เขียนเป็นตัวเลขลงไปได้เลยนะคะ เหมือนในตัวอย่างนี้ วาดภาพและระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อมา ทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสืออีกเล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มแบบฝึกหัดนะคะ เปิดไปที่หน้า 73 นักเรียนก็จะเจอแบบนี้ อันนี้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย นักเรียนก็จะเห็นรูปภาพกิจกรรมทั้งหมด 7 กิจกรรมที่เรามักจะทำเป็นประจำทุกวัน ซึ่งในหน้า 73 นี้นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในช่องว่าง เพื่อเรียงลำดับว่ากิจกรรมใดที่เรามักจะทำก่อนทำหลังนะคะ ซึ่งเขาให้ตัวอย่างมาแล้ว เขาเติมเลข 1 มาในรูปภาพนี้ สิ่งที่เราทำเป็นสิ่งแรกเป็นอันดับ 1 เลย ในของทุกๆวันก็คือการตื่นนอนใช่ไหมตื่นนอนเราทำเป็นสิ่งแรกอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเลยเติมเลข 1 ทีนี้กิจกรรมต่อมาที่ทำเป็นลำดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 และที่ 7 เป็นกิจกรรมอะไรเราก็เติมเลขลงไป เติมเลข 2 ถึงเลข 7 นะคะ ที่เหลือเพราะว่าเลข 1 เขาเติมมาให้แล้วเนาะ และสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ หน้า 74 74 จะคล้ายๆกับหน้า 73 เมื่อสักครู่นี้ แต่ต่างกันตรงที่ทีนี้ไม่ได้เรียงลำดับกิจกรรมแล้วนะลูก ให้ดูตัวเลขข้างบนแบบนี้ มันจะมีตัวเลขกำกับคำศัพท์มาให้อย่างเช่น อันข้อที่ 1 ตรงนี้เลข 1 คือคำว่า wake up wake up แปลว่าตื่นนอนใช่ไหมคะ มันตรงกับรูปไหน มันตรงกับรูปไหนเราก็เอาเลข 1 ไปเติมรูปนั้น นี่เหมือนในตัวอย่างนี้ พอเลข 2 เลข 2 เขาบอกว่า brush my teeth brush my teeth แปลว่าแปรงฟัน เลข 2 ข้อ 2 อันนี้มันตรงกับรูปไหน รูปไหนที่เป็นรูปแปรงฟัน เราก็เอาเลข 2 มาเติมข้อนี้ที่เขากำลังแปรงฟันอยู่ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ส่วนที่เหลือ 3 4 5 6 และ 7 ให้เราดูเองว่ามันคือกิจกรรมอะไร แล้วก็เอาแค่เลขไปเติมนะลูก เหมือนในตัวอย่างนี้เลยนะคะ แค่นั้นเอง สำหรับในสัปดาห์แรกนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแค่นี้ไปก่อน หนูอย่าเพิ่งทำอย่างอื่นต่อนะคะ เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้สอนเนาะ เดี๋ยวถ้าทำล่วงหน้าไปแล้ว เดี๋ยวทำผิดมันจะได้แก้ เนาะ ให้ทำแค่ที่คุณครูสั่งแค่นั้นนะลูก โอเคไหมคะ สำหรับในสัปดาห์แรกของเทอมที่ 2 นี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ See you again, goodbye, bye bye.